เซลพี่มาด้วย รู้จักไหมครับ เดี๋ยวก่อนเชียงใหม่มียังอ่ะ เอาเหรอสาจะเอาประกวดสักหน่อย เราจะขอเก็บรูปความทรงจำไว้นิดหนึ่งแล้วกัน ใครอยากเข้ากล้องมั้ง เห็นทุกคนจริงๆเห็นทุกคนจริงๆฮะ เอาทุกคนยิ้มครับ เอาน้องคนนั้นไม่ยิ้มอ่ะ พี่ๆด้านบนครับยิ้มด้วยครับชูมือชูไม้ชูมือครับผม หนึ่งสองสาม อีกรูปครับอีกรูป หนึ่งสองสาม โอเค ถือว่าเคลียร์ ฝากหน่อยครับ ได้ละเราได้รูปแล้ว ก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆเลยพี่จะบอกว่า อะไรติดๆกับเซลพี่อยู่เหรออะไรขึ้น น้องๆนะครับตอนนี้เข้าเป็นเฟรชชี่นะครับปีหนึ่งแล้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งยินดีด้วยนะครับทุกคนที่ได้เรียนคณะที่เราอยากเรียนนะครับแล้วก็เรียนในสถาบันแห่งนี้ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับน้องๆน้องๆโชคดีมากๆเพราะว่าพี่เนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเขามีคำพูดหนึ่งครับเขาบอกว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยโชคดีมากๆเพราะว่าอย่างน้องๆที่ดูนะครับคนที่ทำอาชีพตำรวจ คุณครู พยาบาล คุณครูไปยังไปแล้ว คุณหมออย่างนี้นะครับเขาเนี่ยเป็นอาชีพนั้นใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องอยู่อย่างนั้นเนี่ยมีเวลาเป็นอาชีพของตัวเองเนี่ยไปตลอดทั้งชีวิตแต่ว่าน้องๆเนี่ยขึ้นชื่อว่านักศึกษาเนี่ยน้องๆมีเวลาเป็นนักศึกษาแค่4 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดนะครับน้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ให้ได้มากที่สุดเก็บเกี่ยวความผูกพันกับเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยเพื่อนๆในหอพักให้ได้มากที่สุดนะฮะเขาบอกว่าเวลาเนี่ยเดี๋ยวพอมันผ่านไปเนี่ยมันก็จะพัดพาทุกอย่างผ่านไปด้วยแต่สิ่งที่มันพัดไปไม่ได้ก็คือความผูกพันของน้องๆทุกคนยังไงเพลงสุดท้ายนี้ขอเอาเพลงของ สุดหล่อคนหนึ่งแล้วกันมาร้องนะครับเพลงนี้ชื่อว่ากาลเวลาครับ